งานหลังคาที่ดีเริ่มต้นจาก partner ที่ดีและช่างที่ใส่ใจครับ
ในงานทุกงานช่างคือหัวใจสำคัญ เรายินดีที่ได้ร่วมงานกับช่างมืออาชีพ
ผมสร้างบ้านมานาน บ้านทุกๆหลังที่ผมสร้างก็อยากให้ออกมาดีและสมบูรณ์ที่สุด เหตุผลที่เราเลือกใช้ SCG Roof Service คุณภาพ มาตรฐาน ระยะเวลา และการทำงานร่วมกันครับ งานหลังคาสำเร็จรูปของ SCG ช่วยพี่ได้เยอะมากเลยครับ ในเรื่องของระยะเวลาและความเชื่อมั่นของเจ้าของบ้านครับ
ที่จริงงานของพี่โอครับมีมาตรฐานอยู่แล้ว จึงทำให้งานของผมครับรวดเร็วมากขึ้นครับ
งานดีๆไม่ได้มีแค่เครื่องมือนะครับ การเลือกสิ่งดีๆให้กับบ้านแต่ละหลังก็มีส่วนสำคัญ เราจะเลือกใช้ SCG เพื่อให้งานของเราดียิ่งขึ้นไปครับ งานของผมทุกๆงานคือความภาคภูมิใจ และ SCG ทำให้สมบูรณ์แบบครับ
SCG, Passion for Better.